อัสสลามุอะลัยกุมครับตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะครับซึ่งเป็นตลาดที่แบบหลายๆคนน่าจะรู้จักนะจะพามาดูว่ามีร้านฮาลาลไหมนะครับไปเดี๋ยวไปตะลุยด้วยกันอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศแบบในตลาดนะครับทางยาวไปสูงแบบสุดตรงนู้นเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่แบบใครๆมาเที่ยวตลาดก็จะมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตรงกับป้ายนี้นะตลาดน้ำอัมพวานะครับ คือถ่ายรูปตรงนี้คือสวยมากเลยนะช่วงที่ผมมาคือเป็นช่วงแบบประมาณห้าโมงหกโมงอะไรเงี้ย ดวงอาทิตย์กำลังแบบสวยเลยแดดไม่ร้อนที่มาก็สามารถที่จะมาล่องเรือตรงนี้ได้นะครับโทษนะครับพอจะทราบไหมว่ามีร้านอิสลามในนี้เหรอครับ
เออในชัยพัฒนาเนี่ยเดินเข้าไปดู
คือคุณ ได้ครับได้ครับ
ชัยพัฒนาที่มีแก้วแก้วน้ำแข็ง
ขอบคุณครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันร้านกาแฟชานชาลานะครับคุณป้าเมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่าปกติมีร้านอยู่ในนี้แต่ไม่รู้ว่าปิดหรือยังให้ลองเดินเข้าไปดูป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่อันนี้ก็คือผมอยู่ในโครงการชัยพัฒนาแล้วนะครับ โทษนะครับพอจะทราบร้านอิสลามในตลาดไหมครับ
อ๋อเนี่ยค่ะข้ามฝั่งไปอะค่ะจะมีร้านอาหารอิสลามอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเดินไปอีกหน่อยหนึ่งนะเอาจริงในโครงการเขาก็จะมีหลายๆร้านนะผ้าทอเป็นอาหารซึ่งในนี้เขาก็จะมีเตาตาลด้วยไม่เคยกินเหมือนกันนะแต่ตอนนี้หาร้านหาร้านก่อน นี่ครับทุกคน ผมเจอร้านแล้วนะนี่ สลามอะลัยกุม เปิดอยู่ไหมกะอ๋อเหรอ นี่ร้านเดียวเลย ที่เป็นร้านอิสลามนะ แล้วคืออยู่ด้านในด้วยก็คือผมเดินถามมาตลอดทางเลยอ่ะนี่อัสมะขายในตลาดน้ำอัมพวามานานยัง
สิบปีแล้ว
สิบปี
เกินเกินสิบปีแล้วจ้ะ
โอ้เกินสิบปีแล้วนะแต่ว่าเอาจริงเหมือนคนไม่ค่อยรู้นะ
ใช่จ้ะ
นี่ที่ผมมาคือประมาณห้าโมงหกโมงร้านนี้เปิดกี่โมงครับ
ก็ประมาณเที่ยงอะจ้ะ
เที่ยงไปจนกว่าของจะหมด
อ่า ใช่
ปิดเนาะเปิดเปิดวันไหนบ้างครับเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เปิดทุกเสาร์อาทิตย์
จ้ะแล้วก็รับคณะทัวร์พวกทัวร์มาเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เหลืออะไรนะ
ตอนนี้เหลือแค่ปลาหมึกกับเนื้อ
เหลือแค่ปลาหมึกกับเนื้อก็จะได้เป็นเมนูกะเพราอะไรพวกนี้
เป็นกะเพรา ใช่ใช่
มาก็ยังดีนะทำร้านนะโอ้โอเคครับ
มาจากไหนกันคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพจ้ะดีใจมากเลยนะได้เจอนะทำร้านนะ โอเคงั้นเดี๋ยวสั่งอาหารกันนี่ กะเพราเนื้อแล้วก็ไข่ดาวนะครับนี่ รสชาติโอเคนะครับทำร้านอร่อยกินได้เรื่อยๆ ในที่สุดภารกิจนี้ก็ mission complete นะครับในการหาร้านฮาลาลในตลาดน้ำอัมพวาเจอแล้วมาได้เลยใครมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาเดินเล่นช้อปปิ้งในวันหยุดหิวอยากกินร้านฮาลาลก็เดินมาในโครงการชัยพัฒนาได้นะครับร้านอยู่ด้านในหาไม่ยากชื่อร้านว่าพอเพียงนะแล้วก็ร้านหน้าจะพาไปเที่ยวพาไปกินอร่อยอร่อยที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยครับ